မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ สวัสดีค่ะ ဢေႃႈၶႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉၶႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈတေမႃးလၢတ်ႈၼႄလွင်ႈဢၼ်ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ်ထၢမ်မႃးၼႆၶႃႈၼေႃႈဝႃႈ ၶႃႈယၢမ်ႈယူႇမိူင်းထႆးၶႃႈႁႃႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁဵတ်းသင်လႄႈ မေႃလၢတ်ႈၵႂၢမ်းထႆးၼႆၶႃႈ။ วันนี้โมก็จะมาตอบคำถามที่ทุกท่านเคยถามมานะคะ ก็คือทุกท่านถามมาว่าส่วนมากนะคะ ก็จะถามว่าเคยอยู่ที่ไทยไหม แล้วทำไมพูดไทยได้ ยังไงโมยังไม่เคยตอบเลยสักทีนะคะ ทุกท่านน่าจะรอนานจนรำคาญไปแล้วนะคะ ก็โมก็จะมาตอบในคลิปนี้ค่ะ คลิปที่แล้วก็ทำให้ทุกท่านเครียดกันมากพอแล้วนะคะ คลิปนี้ก็เอาแบบสบายๆไปเลยนะคะ ဢေႃႈၶႃႈ ၼႂ်းၶလိပ်ႉဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ မိူၼ်ၵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ ၶႃႈႁဝ်းတေယွၼ်းလၢတ်ႈၵႂၢမ်းထႆးၵူၺ်းယဝ်ႉၼႆၶႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်းၶႃႈ ဢမ်ႇပေႃးသူၶဝ်ႈမႃးပၼ်ႁႅင်းၼႆၵေႃႈ ယွၼ်ႉၼၼ်လႄႈ တေယွၼ်းလၢတ်ႈၽၢႆႇထႆးၵူၺ်းယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်ႈပႃႈၼမ်ၵေႃႈ ၼႂ်းၶျွင်ႈၶႃႈႁဝ်းၼႆႉ တေပဵၼ်ပီႈၼွင်ႉထႆးတူၺ်းၵမ်ႈႁၢမ်ႈၼမ်ၼႆၶႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်းၶႃႈတႄႉ တေႁၼ်ယူႇၼိုင်ႈၵေႃႉသွင်ၵေႃႉၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ။ ယွၼ်ႉၼၼ်လႄႈ တေယွၼ်းလၢတ်ႈၵႂၢမ်းထႆးၵူၺ်းယဝ်ႉၼႆၶႃႈ။ คลิปนี้โมก็จะขออนุญาตพูดเป็นภาษาไทยทั้งคลิปเลยนะคะ เพราะว่าส่วนมากที่เข้ามาดู แล้วก็ที่เข้ามาให้กำลังใจจะเป็นพี่น้องไทยทั้งนั้นเลยนะคะ งั้นเริ่มกันเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ มีคำถามเข้ามาหลายๆคำถามมากเลยนะคะ จริงๆ โมก็อยากจะตอบทุกคำถามเลยนะคะ แต่ขอตอบว่าเคยอยู่ไทยไหม แล้วทำไมพูดไทยได้นะคะ แล้วก็มีบางท่านก็มาชมว่าทำไมพูดไทยชัดอะไรอย่างนี้ จริงๆ ตัวเองไม่ได้พูดไทยชัดเลยนะคะ ทุกวันนี้ก็ยังไม่พอใจกับการพูดไทยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าโมคิดว่าโมพูดไทยยังไม่ชัดนะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณที่ทุกท่านชมนะคะ อืม งั้นเริ่มกันเลยนะคะ ค่ะ ก็คือโมเคยอยู่ที่ไทยมาทั้งหมด สิบสี่ ปีเลยนะคะ <laughs> เพราะอย่างนี้โมก็เลยพูดไทยได้ค่ะ ระหว่างไทยอยู่ไทย สิบสี่ ปีทำอะไรบ้างนะคะ ก็โมก็จะมาตอบในนี้ให้หมดในคลิปเดียวเลย ตอนอยู่ในไทยนะคะ ส่วนมากทำอะไรนะคะ ก็คือส่วนมากจะเป็นเรียน แล้วก็ทำงาน แล้วก็สอนต่อนะคะ ก็จะมี สาม อย่างนี้ค่ะ เที่ยวจะไม่ค่อยได้เที่ยวเท่าไหร่นะคะ ส่วนมากก็จะเอาเวลาเรียนแล้วก็สอนมากกว่า ก็เลยไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนมากนะคะ บางคนบอกว่าไปเที่ยวไทยทำไมที่นู่นที่นี่ก็ไม่รู้จักอะไรอย่างนี้ จริงๆโมก็ไม่ค่อยได้เที่ยวนะคะ ก็เลย ไม่ค่อยรู้จักหลายๆที่เลยค่ะ ตอนไปไทยใหม่ๆนะคะ พี่สาวก็จะส่งเข้าเจ้านาย แล้วก็พี่สาวก็จะส่งเข้าเรียน โรงเรียนภาษาอังกฤษดวงแก้วนะคะ ที่อยู่ซอยอินทามระซอยสอง นั่นเองค่ะ แล้วก็ได้เรียนโรงเรียนอยู่สองปีนะคะ เกือบสองปีเลยนะคะ ทีนี้ก็พอ ไปตอนไปใหม่ๆพี่สาวก็จะสอนเป็นตัว พยัญชนะภาษาไทยให้นะคะ โมก็จะฝึกฝึกฝึกแล้วก็มาเทียบกับภาษาไทยใหญ่ดู อ๋อ จริงๆแล้วภาษาไทยก็ง่ายเหมือนกันนะคะ แล้วทีนี้โมก็พอเข้าใจนิดๆไปหาหนังสือการ์ตูนมาอ่านนะคะ ก็พออ่านได้แต่ว่ายังไม่ทราบความหมาย ทีนี้พูดก็ยังไม่ได้อ่านได้นิดนึง พี่สาวก็เลยส่งไปเรียนให้กับครูอุษาที่สอนที่โรงเรียนปลุกจิตนะคะ ที่พระรามสี่นะคะ ทุกวันนี้ก็ยังคิดถึงท่านอยู่เลย ต่อมาพอโมอ่านออกเขียนได้นะคะ ต่อมาก็จะมีพี่ชายที่อยู่เชียงตุงนะคะ ชวนโมเข้าเรียนกศน จริงๆความฝันที่อยากเรียนกศนก็คือเป็นตั้งแต่ แรกๆไปใหม่ๆ ตั้งแต่ไปเมืองไทยแรกๆเลยนะคะ ฝันว่าอยากเรียน อยากใส่ชุดนักศึกษา แล้วก็ไปเรียน อยากทำการบ้านเยอะๆ อะไรอย่างนี้ แล้วก็ทีนี้ โชคดีมีพี่ชายที่เชียงตุงนะคะ มาเรียน มาพาไปเรียนกศนนะคะ แล้วก็เรียนด้วยกันอยู่ที่ประถม กศนก็จะจะเริ่มตั้งแต่ประถมเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้จบอะไรไปเลย ทีนี้เราเรียนประถมก็คือที่กศนเขตสวนหลวงนะคะ กับอาจารย์แพรวพันธ์ โอ้ พูดถึงชื่อแล้วก็คิดถึงท่านมากๆเลยค่ะ ทุกวันนี้ไม่ได้ติดต่อกับท่านเลย และ ต่อมาพอเราเรียนที่เขตสวนหลวงอยู่สองปีนะคะ ต่อมาก็ต้องย้ายงาน พอเราต้องย้ายงานแล้วสถานที่ทำงานกับสถานที่เรียนไกลกันมากเลยนะคะ โมก็ต้องย้ายมาเขต โมก็ต้องย้ายมาที่เขตกศนเขตบางคอแหลมนะคะ ก็คือเป็นกศนเช่นเดียวกัน โมจบประถมจาก เขตสวนหลวง แล้วก็ย้ายมาเรียนมต้นที่เขตบางคอแหลม แล้วก็จนจบมปลายเรียนทั้งหมด ประถมสองปี มต้นสองปี แล้วก็มปลายสองปี เรียนทั้งหมดหกปี ก็เลยจบกศนเขตบางคอแหลม จบมปลายนะคะ โมพักไปสองปีนะคะ ระหว่างพักนะคะ โมก็เข้าเรียน ศูนย์ฝึกอาชีพที่ยานนาวานะคะ เข้าเรียนกับอาจารย์ เกี่ยวกับการแต่งหน้านะคะ แล้วก็ การทำผมอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็พิมพ์ดิดนิดนึง <laughs> ตอนนี้น่าจะทัน ถ้าพิมพ์ดิดนี้ ถ้าเป็นพิมพ์ดิดนี้ก็คือโมน่าจะ เกือบลืมแล้ว ไม่ได้พิมพ์นานมากแล้วค่ะ ทีนี้ ระหว่างเรียนนะคะ โมก็จะสอนไปด้วยค่ะ ก็คือสอนให้กับชาวไทยใหญ่ที่ชุมชนไทยใหญ่นะคะ ก็คือที่ วัดศูนย์ศึกษาปฏิบัติธรรมวัดใหม่สาธุประดิษฐ์ซอย สี่สิบสี่ทับหนึ่ง ค่ะ สอนที่นู่นเป็นเวลา เจ็ด ปีระหว่างเรียนนะคะ แล้วก็สอนไปด้วยนะคะ ตอนสอนให้กับชาวเมียนมาหรือชาวส่วนมากก็จะเป็นชาวไทยใหญ่นะคะ ก็โมก็จะสอนให้ภาษาไทยพื้นฐาน แล้วก็การรำพื้นฐานของไทยใหญ่นะคะ รำวงอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็รำนกกินนารีนะคะ กินนารีและ ก็อาจจะมีภาษาอังกฤษเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วอาจจะช่วยสอนเป็น คอมพิวเตอร์พื้นฐานนะคะ เพราะเราหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดราชการ พอวันหยุดวันเสาร์แล้วเราไม่ทราบจะไปไหน เราไม่ทราบว่าจะไปไหนใช่ไหมคะ เราก็จะ เรียน แล้ววันอาทิตย์เราก็จะสอนให้กับคนไทยใหญ่ แล้วก็คนเมียนมาที่เข้าไทยยังอ่านไทยพูดไทยไม่ได้อย่างนี้จนทุกคนตอนนี้ก็อ่านออกเขียนได้หมดแล้ว แล้วก็ไปคนละที่คนละทาง จนจำกันไม่ได้แล้วค่ะ สอนทั้งหมดเจ็ด เจ็ดปี หนึ่งปีก็จะอยู่ที่สองเทอมนะคะ สองเทอมนี้ก็คือเจ็ดสองเจ็ดสิบสี่ ทั้งหมดก็จะมีอยู่ สิบสี่ เทอม <laughs> มีความประ- ประทับใจอย่างหนึ่งก็คือ เราสอนคนอื่นไปแล้วใช่ไหมคะ เราก็ได้ไปด้วย ก็คือ เหมือนเราสอนคนอื่นแล้วตัวเองก็ยิ่งได้มากกว่าคนอื่นอย่างนี้ โมก็เลยชอบการสอนมาตั้งแต่นั้นมานะคะ แล้วทีนี้ พอกลับมาที่รัชฉานนะคะ ก็จะมีนักเรียนจากหลายๆบ้านหลายๆเมืองนะคะ ที่โมจำไม่ได้ แล้วพอเขา พอเขามาเจอกันแล้วเขาก็เข้ามาทักว่า เฮ้ยครูสบายดีไหมอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะรู้สึกดีใจแล้วก็ซาบซึ้งมากๆกับการกระทำที่เราเคยทำความดีไว้ในกรุงเทพนั่นเองค่ะ โมเคยอยู่นะคะ ก็จะเป็นกรุงเทพทั้ง สิบสี่ ปีเลยนะคะ ไม่เคยไปที่ไหนเลย อ้อ ก็อาจจะไปเที่ยวบ้างกระบี่พัทยาหัวหินไปกับเจ้านายนะคะ แล้วก็ เชียงใหม่เชียงรายอย่างนี้นะคะ ก็ได้ไป หลายๆที่อยู่เหมือนกันนะคะ แต่สถานที่ท่องเที่ยวในกรุงเทพส่วนมากไม่ค่อยได้ไปนะคะ อาจจะไปแค่เดินห้างนิดๆหน่อยๆอย่างนี้ค่ะ ทีนี้พอโมเรียนจบกศนนะคะ พักอยู่สองปีค่ะ โมก็เข้าเรียนมหาลัยที่สุโขทัยธรรมาธิราชนะคะ ก็คือเรียนทางไกลนะคะ แต่ว่าไม่ทันได้สอบนะคะ สองพันสิบแปด โมก็ต้องกลับมาบ้านก่อนนะคะ เพราะที่บ้านไม่มีใคร โมก็เลย ตัดสินใจกลับมาที่บ้านแล้วคิดว่าถ้ามีโอกาสจะไปเรียนต่อ แต่ก็มาถึงตอนนี้ อาจจะโอกาสคงจะน้อยมากๆเลยค่ะ ที่จะกลับไปที่ไทย อาจ อาจจะได้ไปแต่ว่าคงได้ไปเที่ยวหรือไปพักผ่อนอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนงานที่กรุงเทพนะคะ โมทำอะไรบ้างนะคะ ตอนไปใหม่ๆก็ยังไม่ทำงานนะคะ ก็คือช่วยพี่สาวแล้วก็อยู่กับพี่สาวนะคะ เป็นเวลาสองปีนะคะ แล้วค่อยมาทำงานนะคะ ก็คือทำงานเป็นพี่เลี้ยงเด็กนะคะ เป็นแม่บ้าน แล้วก็เป็นผู้ช่วย ผู้ช่วยครูใน ในสถานรับเลี้ยงเด็กนะคะ ทั้งหมด โมอยู่กับเด็กๆทั้งหมดเกือบ ตั้งแต่โมไปเมืองไทยใหม่ๆจนถึง กลับบ้านเลยนะคะ โมก็เลยรู้สึกว่าชอบเด็กมากๆเลยค่ะ ตอนอยู่ไทยนะคะ รู้สึกมีความสุขแล้วก็ประทับใจอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็รู้สึกภูมิใจตัวเองที่ทำงานแล้วก็ส่งเงินทางบ้าน แล้วก็ส่งตัวเองเรียนและ หาความรู้แล้วก็ได้สอนให้คนอื่นต่ออีกอย่างนี้ รู้สึกว่าภูมิใจมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการไป แสดงวัฒนธรรมของเราชาวไทยใหญ่ให้ ท่านต่างชาติได้รับชมนะคะ แล้วก็ได้รู้จักชาวไทยใหญ่มากขึ้นนะคะ โมก็จะ และไม่ใช่แค่โมคนเดียวก็จะเป็นพี่ๆในกลุ่มเรานะคะ ที่ ที่เราได้ไปแสดงวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นตามมหาวิทยาลัยต่างๆนะคะ และตามต่างจังหวัดนะคะ และ ศูนย์ศึกษาอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าหากโมไม่ได้ไปประเทศไทยนะคะ โมก็คงไม่ได้เป็นเหมือนทุกวันนี้นะคะ อาจจะอยู่ที่นี่โดยที่ไม่มีความรู้อะไรเลยก็เป็นไปได้ นะคะ ก็ประเทศไทยก็เหมือนบ้านหลังที่สองของหนูเลย รู้สึกรักประเทศไทยมากๆค่ะ แล้วก็ชอบมากๆ ชอบทุกอย่างที่เกี่ยวกับ ประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน การอยู่การกิน แล้วก็ ความสะดวกต่างๆนะคะ โมก็จะชอบประเทศไทยแล้วก็รักประเทศไทยมากๆนะคะ ตลอด สิบสี่ ปีที่อยู่ที่ไทยนะคะ อยากจะขอบคุณ พี่สาวคนแรกเลย แล้วก็พ่อแม่นะคะ ที่เข้าใจให้ตัวเองได้ไปถึงที่ไทยนะคะ และ ขอบคุณเจ้านายใจดีทั้งหลายนะคะ เจ้านายแต่ละครอบครัวก็จะดีกับหนูมากๆเลย แล้วก็อาจารย์ทุกท่านนะคะ แล้วก็เพื่อนร่วมงานทุกคนนะคะ แล้วก็เพื่อนสนิททุกคน แล้วก็เพื่อนๆในห้องเรียนนะคะ และเพื่อนๆที่เคยสอนด้วยกัน และนักเรียนทุกคนนะคะ โมก็จะ อยากจะขอบคุณทุกๆท่าน แล้วก็อยากจะขอบคุณประเทศไทยอย่างสูงเลยนะคะ ขอบคุณแบบ ไม่มีวันสิ้นสุดเลย ถ้าไม่มีประเทศไทยหนูก็คง ไม่เป็นเหมือนทุกวันนี้ ก็ทำให้ทุกท่านทราบไปแล้วนะคะ ว่าโมเคยอยู่ไทยทั้งหมด สิบสี่ ปี แล้วก็เรียนทำงานแล้วก็สอนต่อนะคะ ก็ทั้งหมดเกี่ยวกับโมที่เคยอยู่ไทยก็จะมีเท่านี้นะคะ ตอนนี้ก็คงหายความสงสัยกันแล้วบ้างนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่สนใจแล้วก็ที่ถามเข้ามานะคะ ถ้าไม่ตอบก็เกรงใจ ถ้าจะตอบก็จะหาว่าคุย ขี้คุยอะไรอย่างนี้ ก็ไม่ทราบจะทำยังไง แนะนำกันเข้ามาได้นะคะ ตอบดีหรือไม่ตอบดี ถ้าหากว่าทุกท่านถามมาอย่างนี้นะคะ อืม ถ้าหากเป็นการเล่าเรื่องตัวเองนี่ก็คือโมจะขี้อายมากๆนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นการ ถ้าหากว่าตัว ตัวเราเองแล้วมาเล่าเรื่องตัวเองแล้วเรารู้สึกว่ามันเหมือนข้อที่ไม่จริงแล้วเหมือนเราสร้างขึ้นมาอะไรประมาณนี้ แต่จริงๆก็ไม่ได้สร้างความรู้สึกโมก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะ โมก็เลยไม่ค่อยอยากเล่าเกี่ยวกับตัวเองสักเท่าไหร่นะคะ ขนาดไม่อยากเล่านะเนี่ย <laughs> ก็เล่าไปแล้ว จริงๆก็เล่าไปแล้ว แต่ก็ยังไง ยังไงขอความคิดเห็นด้วยนะคะ ว่าถ้าหากว่าทุกท่านถามมาแล้วโม โมควร ควรจะตอบไหมถ้าเกี่ยวกับตัวเองนะคะ ก็อย่าลืมความคิดเห็นด้านล่างนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกความคิดเห็นเช่นเดิมนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ขอบคุณประเทศไทย ขอบคุณพี่น้องไทย แล้วก็ขอบคุณจนไม่ทราบจะขอบคุณยังไงแล้ว งั้นโมก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ ยินจมใหญ่ๆนำๆตีปันแห้งค่ะ ยินจมใหญ่ๆนำๆตีปันแห้ง แปลว่าขอขอบคุณที่ให้กำลังใจนะคะ งั้นลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ ไหมซุงค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย